ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะกะเพราเด็ดจากต้นข้างบ้านนะคะขึ้นเองไม่ได้ปลูกนะคะปลอดสารพิษแน่นอนไม่มีสารพิษนะคะ พี่นุ้ยจะผัดพริกได้ นะคะเพื่อนๆ สีสันก็จะออกมาสวยงามนิดหนึ่งนะคะ อันนี้พี่นุ้ยก็ปรุงรสลงมาเลยนะเพราะว่า พี่นุ้ยใส่เครื่องลงไปนี่หมดเรียบร้อยเลยนะคะ เค็มหรือ รสชาติพอดีพอดีเลยชอบหวานแต่พี่นุ้ยเองชอบแบบเผ็ดนิดนึงนะคะ ไม่ชอบหวานนะคะไม่ชอบหวาน ในครัวพี่นุ้ยจะดังนิดนึงนะคะ แล้ว กะเพราพี่นุ้ยก็สุกแล้วนะคะมันไม่ไหม้เลย ในครัวพี่นุ้ยจะดังนิดหนึ่งนะคะ แล้ว กะเพราพี่นุ้ยก็สุกแล้วนะคะ โอเค ขาดนิดหนึ่งนะ โอเค พี่นุ้ยชอบใบกะเพราเนาะ ใส่กะเพราเยอะเลยนะคะเพราะว่าในครัวพี่นุ้ยจะดังนิดหนึ่งนะคะ แล้ว กะเพราพี่นุ้ยก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะกะเพรา เสร็จแล้วนะคะ เสร็จ โอเค พี่นุ้ยชอบใบกะเพราเนาะ ใส่กะเพราเยอะเลยนะคะเพราะว่า มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ จะแก้แบบแก้หวัดแก้อะไรได้นะแก้หวัดแก้ลมอะไร พริกก่อนนะคะเพื่อนๆรวนพริกก่อนนะคะรวนพริกก่อน รวนพริกก่อนนะคะ โอเค ขาดนิดหนึ่งนะ ได้ที่แล้วพี่นุ้ยก็เอาหมูลงมาเลย เราชอบแบบไหนแล้วก็ ทำแบบนั้นเลยนะรสชาติ เผ็ดรสชาติก็น่าจะ พี่นุ้ยไม่ชอบนั่นนะพี่นุ้ยชอบแห้งๆนะผัดแห้งๆแต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบ เติมน้ำตาลนิดหนึ่ง อุ้ยน้ำตกลงมา ขวดน้ำตก ชิมใหม่นะคะชิมใหม่ เค็มหรือ รสชาติพอดีพอดีหรือชอบหวานแต่พี่นุ้ยเองชอบแบบเผ็ดนิดนึงนะคะ ไม่ชอบหวานนะคะไม่ชอบหวาน ปรุงรสนะพี่นุ้ยปรุงใส่ในถ้วยนี้ไว้แล้วนะคะจะได้ไม่เห็นนะคะได้ไม่เห็นภาชนะ อันนี้เป็นกะเพราที่พี่นุ้ย <coughs> ฉุนเองนะคะ ผัดเองฉุนเองนะคะเพื่อนๆ ผัดเองฉุนเองเนาะ นะคะ กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับของพี่นุ้ย เติมน้ำตาลนิดหนึ่ง อุ้ยน้ำตกลงมา ขวดน้ำตก เตรียมจะผัดกะเพราแล้วนะคะ พริกที่ตำเมื่อกี้นี่นะคะพริกที่ตำเมื่อกี้อันนี้เป็นหมูสับนะคะเพื่อนๆอันนี้เครื่อง ชิมใหม่นะคะชิมใหม่ เติมน้ำตาลนิดหนึ่ง อุ้ยน้ำตกลงมา ขวดน้ำตก นี่ค่ะกะเพราพี่นุ้ยเสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็น่าจะ พี่นุ้ยไม่ชอบนั่นนะพี่นุ้ยชอบแห้งๆนะผัดแห้งๆแต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบ อันนี้พี่นุ้ยก็ปรุงรสลงมาเลยนะเพราะว่า พี่นุ้ยใส่เครื่องลงไปนี่หมดเรียบร้อยเลยนะคะน้ำมันใส่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆแล้วพี่นุ้ยใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ รวนพริกก่อนเนาะ หอมนะคะใหม่ๆเลย โอเค ขาดนิดหนึ่งนะคะ กะเพรานะคะเพื่อนๆ ชิมนิดหนึ่ง ในครัวพี่นุ้ยจะดังนิดหนึ่งนะคะ แล้ว กะเพราพี่นุ้ยก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะกะเพราพี่นุ้ยเสร็จแล้วนะคะ เราชอบแบบไหนแล้วก็ ทำแบบนั้นเลยนะรสชาติ เผ็ดชอบน้ำก็ ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบแบบว่ามีน้ำนิดหนึ่งนะแต่พี่นุ้ยชอบผัดแห้งๆนะคะไม่ชอบน้ำเยอะ นิดหนึ่งไม่ชอบเผ็ดแล้วก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ อันนี้ตามใจเลยนะเพราะว่าเราตามใจจะ ชอบ หอมนะคะใบกะเพรา เป็นสมุนไพรนะคะใบกะเพราพริกกระเทียมก็เป็นสมุนไพรนะ ในครัวพี่นุ้ยจะดังนิดหนึ่งนะคะ แล้ว กะเพราพี่นุ้ยก็สุกแล้วนะคะเพื่อนพริกก่อนนะคะเพื่อนๆรวนพริกก่อนนะคะรวนพริกก่อน รวนพริกก่อนนะคะ โอเค ขาดนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลน้ำปลาใส่ผงปรุงรสนะคะใส่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ จะได้ไม่เห็นภาชนะ นี่ค่ะกะเพราพี่นุ้ยเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลน้ำปลาใส่ผงปรุงรสนะคะใส่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ จะได้ไม่เห็นภาชนะ เราชอบแบบไหนแล้วก็ ทำแบบนั้นเลยนะรสชาติ เผ็ด อันนี้พี่นุ้ยก็ปรุงรสลงมาเลยนะเพราะว่า พี่นุ้ยใส่เครื่องลงไปนี่หมดเรียบร้อยเลยนะคะ เราชอบแบบไหนแล้วก็ ทำแบบนั้นเลยนะรสชาติ เผ็ดเติมน้ำตาลนิดหนึ่ง อุ้ยน้ำตกลงมา ขวดน้ำตก เพิ่มสีสันนะเพิ่มสีสัน นิดหนึ่ง เพิ่มสีสันนะเพิ่มสีสัน นิดหนึ่งไม่ไหม้เลย ปรุงรสนะพี่นุ้ยปรุงใส่ในถ้วยนี้ไว้แล้วนะคะจะได้ไม่เห็นนะคะได้ไม่เห็นภาชนะ อันนี้เป็นกะเพราที่พี่นุ้ย ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะดังนิดหนึ่งนะ เพิ่มสีสันนะเพิ่มสีสัน นิดหนึ่งนะคะ กะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับของพี่นุ้ย รสชาติก็น่าจะ พี่นุ้ยไม่ชอบนั่นนะพี่นุ้ยชอบแห้งๆนะผัดแห้งๆแต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบ น้ำมันใส่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆพี่นุ้ยใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ รวนพริกก่อนนะ ความหอมนะคะ ผัดกะเพรานะคะกะเพรา <coughs> ชอบเผ็ด แล้วก็ใส่พริกเยอะกะเพรานะคะ